ถามว่าถ้าไม่ใช่หมอผีคนนี้เหรอที่พวกมึงมีงาน เป็นยูทูบเบอร์แดกกันทุกวันนี้ฮะ ไอ้ห่าล่ะ อีช้าง อีลาก และตามอีกตัวหนึ่ง
หน้าปูดมากเลยค่ะ
เออ กูถามแค่นี้แหละ นี่แหละ เอฟ ซี หมอผีกูถามพวกเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยพวกคุณมี เอฟ ซี กันไหมกูถามแค่นี้ มีกันไหมฮะ มีหรือเปล่า ตอบ เออ ไม่มี ใครรู้จัก อับดุลรู้จักไหมรู้จักรู้จักใครกูใครผีก่อน หวีหวีต้องกินกินหวี
หวีสาวๆเอาไปแล้วอะ
เดี๋ยว
เอาหวีไปแล้วค่ะ
เอาหวีมา
หวีอย่าลืมนะคะหวี
หวีไหนหวีไหนเอาหวีมา
ออร์แกนิก้าทำจากออร์แกนิกเป็นหวีออร์แกนิกนะคะที่ทำจากสรีรวิทยาตามสรีรวิทยาที่
เฮ้ยหวีเอาหวีมา เราเราเราโฆษณาหวีก่อนเราโฆษณาหวีก่อน
ของหมอเกตที่คลินิกเกตกมลคลินิกพรุ่งนี้ห้าถึงหกโมงเย็นนะคะ
กลางกลางกลางหน่อยครับกลางกลางหน่อยกลางหน่อยกลางหน่อย
นี่ค่ะนี่ค่ะ พรุ่งนี้เป็นหวีที่ฉันใช้แล้วก็ผมไม่ร่วงที่ตัดผมสั้นนะเพราะผมมันร่วงเยอะมากแต่พอใช้หวีของหมอเกตอะค่ะเอาลองมาใช้อะค่ะ
คุณไรอันนี้ของใคร
ของผม
โอ้โหคนดู
อันนี้
อะไรเงี้ยของผม
เยอะอะ
สองพันเองเมื่อคืนเป็นหมื่น แป๊บแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวของขึ้นอยู่แป๊บหนึ่งดูนะฮะดูดูวันนี้ดูหมอปลา
แจกด้วยเลย
โยงปิดไลฟ์อัน
ไม่มาแล้วเอาไปปล่อยแล้วเอาไปปล่อยแล้วมาเลยน้อยเอามาเลย
อันนี้ อันนี้ ปิด
ดูนะฮะ
อันนี้ปิดเม้นเนี่ย
เต้นเหรอเต้นด้วยเหรอ
ฮะ
ปิดเม้นเหรอเนี่ย
อ๋อมีเต้นโชว์ด้วยนะคะ นี่พี่โอ๊ค ร้องไห้เหรอ
เฮ้ยแล้วหวีอยู่ไหนอะ หวีอยู่ไหน
หวีหาย
หวีหายแล้ว
หวีหาย
หวีหายหวีหาย
บอกวันสลงหลุดนะหมอปลาสลงจะหลุดนะ
แน่แน่แน่เดี๋ยวเล่าอะไรฟังเล่าอะไรฟังฮ่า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 
เรื่องตลกมาก
ค่ะ
ฮ่าฮ่าสองคนดูเท่าไหร่ในเพจอะ
ค่ะ
เก้าจุดสอง
เก้าพันสองเหรอ
เก้าพันสอง
เฮ้ยหวีไหนอะหวีไหน
เดี๋ยวไอ้ปอนปิดเม้นนะ
เรียกไปเรียกพี่ไปเรียกพี่หนูดีมาลูก
ปิดเม้นนะ
เอาหวีมา นี่นะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่า ก่อนที่พวกคุณน่ะ จะข้างไข่กันเนี่ยนะคุณย้อนเวลาไปดูหน่อยแต่วันนี้ผมก็ให้สัมภาษณ์นะครับ ไอ้เรื่องเครื่องดักฟังผมให้สัมภาษณ์ไทยรัฐกับอมรินทร์ไปแล้วไอ้ประเด็นเรื่องเครื่องดักฟัง ถามว่ายังไงมันเป็นไงรู้ไหม เอ่อน้องบีคุณมานี่เลยคุณมานี่เลย
ไม่ค่อยสบาย
วันนี้คุณมาฟังจากปากน้องบีเลย ว่าขอโทษใคร
ถอดแมสถอดแมส ถอดแมสทำไม
อ่ะวันนั้นคุณเข้าไปคุยกับเขาคือวันที่เท่าไหร่คุณเอาบอก เอฟ ซี ดิฟังนะไอ เอฟ ซี ข้างไข่มึงฟังเรื่องจริงมันเป็นแบบนี้นะ แม่งพูดออกสื่อให้ดูคนน่าสงสารแต่ลับหลังแทงกูชิบหายเลย จะว่าการะมังฮะ ของขึ้นอ่ะเขาว่าไง
ก็วันที่
ให้คุณเปิดแมสอ่ะ ผมไม่ได้ยิน
คืออย่างนี้นะครับคือวันที่เก้านะครับผมเนี่ยเดินทางไปที่ บ้านของลุงนะครับเพื่อที่จะพาน้องเนี่ย
อ่า
นาจีค่ะ
นะครับไปที่สถานีตำรวจกกตูม
เข้ามาฟังเข้ามาฟังนะไอ้ข้างไอ้ข้างไข่มึงฟังกันนะ
นะครับ
เรื่องราวเป็นแบบนี้
เนื่องจากว่าถ้าถ้าก่อนวันที่วันที่แปดวันที่เจ็ดเนี่ยลุงเดินทางไปกรุงเทพไปเข้าเครื่อง ไปเข้าเครื่อง จับเท็จแล้วกลับมาปรากฏว่าตำรวจเนี่ยประสานมาเพื่อจะขอ ตอนนั้นลุงลุงเข้าใจว่าจะมีการสอบปากคำ
ปากคำใครลูกเขา
ปากคำน้องโอมกับน้องมน
อ่าอ่า
นะครับก็เลยได้มี
เขาเขาเขาก็ติดต่อคุณ
ก็เลยมีการประสานพูดคุยกันเพื่อ
เรียกมายัง
บอกก่อนเขาไม่ได้กรอกเขามาประสานคุณไม่ใช่เหรอ
น้องบี
ได้มีการพูดคุยกัน
หนูดี
อ่า
นะครับแล้วก็
หนูดีเรียกหนูดีมา
อ่า
แล้วก็ผมก็บอกป้าว่าเออ
เอาหวีผมเลยไม่มีแล้ว
ผมไม่สบายป้าถามว่า
ไม่มีแล้ว
ทนายจะมาได้ไหมล่ะถ้าไม่สบายผมบอกโอเคถ้าถ้าเกิดว่ามันจำเป็นต้องไปผมจะไป
น้อยไปเรียกให้ทีเอาหวีมาด้วย
อ่าอ่า
ไปให้
จะได้โฆษณา
อ่า
นะครับทีนี้พอมาถึงผมก็ไปถึงช่วงประมาณวันที่เก้า
หวี
อ่า
ห้องห้องสองทางนี้นะ
ช่วงค่ำ
ห้องสอง
หัวค่ำก็ไปเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราผมพยายามเนื่องจากว่าไปแบบทำทำคดีเราก็ไปแบบเงียบๆไม่ไม่ให้
อ่า
YouTube เอ่อไม่ให้ช่องยูทูบเบอร์เข้ามาพูดคุยหรือว่าไปไปแบบคือแบบไปเงียบ
เราไปช่วยเขาเอางี้เราไปช่วยเขา
ๆผมไปถึงเนี่ยประมาณสักเกือบสองทุ่ม
แต่บอกก่อนโนบิก็ ไอ้ต๋องมึงขยับขยับดิมึงนะต๋อง
ไม่หนู
ไม่เป็นไร โอเค
เอ่อ แล้วจะไปนั่งอีกทำไมอ่ะ
ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้
โอ้
ก็พอไปถึงไปถึงก็
ไม่ไม่แต่ผมบอกก่อนที่โนบิไปช่วยเขาเนี่ยโนบิก็โทรปรึกษาผมก่อนนะ ผมก็บอกเขาโนบิว่าโนบิอะไรที่ช่วยเขาได้ก็ให้คำปรึกษาไป นะถึงแม้ว่าผมจะถอยมาแต่โนบิก็โทรมาบอกผมก่อนว่าพี่หมอปลาผมกำลังเดินทางเพราะว่า เขาจะให้เขาให้คำปรึกษาผมอนุญาตนะผมกับโนบิก็คือเราสนิทกันอ่ะโอ้ยหวีอยู่นี่ดีกว่าหาเจอแล้ว อ่ะคุณเอาต่อผมหวีผมไปก่อน อ่ะ
ก็วันที่เก้า วันที่เก้านะครับผมก็ไปถึงประมาณสักประมาณสองทุ่มนะครับ
อ่ะ
สองทุ่ม ปรากฏว่าปรากฏว่าก็
อ่า
ก็ได้กินข้าวกับป้านะครับแล้วก็ตัวลุงเพิ่งจะสวดมนต์นะครับเสร็จ
อ่า อ่า
ลุงมาถึงก็มานั่งทานข้าวด้วยกันนะครับ
อ่า อ่า
ทีนี้ เนื่องจากว่าหลังจากไปเข้าเครื่องจับเท็จมาเนี่ยเราก็ได้มีการสอบถามข้อมูลกับลุงว่า
อ่า
เป็นยังไงบ้างที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จ
อ่า
ตำรวจให้ทำอะไรบ้างหนึ่งสองสาม
อ่า คุณเร็ว
นะครับแล้วก็ ป้า ตำรวจถามอะไรบ้างหนึ่งสองสามนะครับ
ไม่เสียงเบา
ปรากฏว่า
เบา
ปรากฏว่า
เบา
จากการที่ป้ากับลุงเนี่ยพูดให้เราฟังเนี่ยเราจึงมีความไม่สบายใจนะครับว่าโอกาสที่หวยเนี่ยจะมาออกที่ลุงเนี่ยกับ มาออกที่ลุงเนี่ยมันค่อนข้างจะสูง
อ่าได้ไงต่อ
เราจึงแนะนำลุงว่าลุง โอกาสที่หวยอ่ะจะมาออกที่ลุงเนี่ยแต่ผมไม่ได้ใช้คำว่าหวยนะผมใช้คำอื่นนะครับ
อ่า อ่า
โอกาสที่ หวยเนี่ยจะมาออกที่ลุงเนี่ยมันค่อนข้างสูง
อ่า
ผมจึงบอกว่า
เออ
ตอนนี้ศึกนอกเนี่ยมันกำลังจะมา
อ่า
ศึกในเนี่ยอย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
อ่า
ให้ลุงเนี่ยกับป้าเนี่ย ไปคุยกับพี่น้ำฟ้าหมอปลาที่เพชรบุรี
อ่า
หาเวลาไปคุยกันไอ้เรื่องที่ไม่ถูกไม่ไม่พอใจกันหรือที่ไม่สบายใจเนี่ยจะได้
อ่า
จะได้เคลียร์ปัญหากัน
อ่า
ลุงจึงเปิดใจนะครับว่าเหตุผลที่ที่ลุงเนี่ย มีความไม่สบายใจในใจเนี่ยเพราะอะไร
อ่า
ลุงก็ถามผมว่าจำวันที่ผมเตะกล่องได้ไหม
อ่า ผมจำไม่ได้เพราะว่า
ผมก็เลยบอกว่าผมจำไม่ได้เพราะผมเพราะผมไม่ไม่ได้ติดตาม
อ่า
นะครับผมลุงก็เลยเท้าความเล่าให้ฟังว่า วันที่ผมเตะกล่องเนี่ยผมเสียใจมากเลยนะ
อ่า
ผมไปเจอเครื่องดักฟังบนรถ
อ่า
ลุงบอกว่าลุงเจอวันที่ลุงเตะกล่อง ทีนี้พอไปเจอเสร็จแล้วก็เลยให้ยูทูบเบอร์
อ่า
เอาเครื่องเนี่ยไปค้นนะครับใน Google นะครับเอาไปค้นใน Google
ทำงาน
แล้ว ยูทูบเบอร์บอกว่ามันเป็นเครื่องดักฟัง
เอ่อเอฟ ซีนะครับถ้าอยากรู้เรื่องราวต่อนะครับ
นะครับ มันเป็นเครื่องดักฟัง
เข้าไปฟังในช่อง
ปรากฏว่าลุงก็เลยโมโห
ไลฟ์สดช่องหมอปลา
นะครับจึงเตะกล่องไปนะครับเสียใจ
ให้ฟังในช่องนั้นนะครับ ไลฟ์ไลฟ์ยาวๆนะครับ
นะครับลุงเสียใจลุงบอกว่าคนใกล้ตัวคนที่ตัวเองไว้ใจนะครับทำไมต้อง ทำกับลุงอย่างนี้ นะครับ นะครับ ลุง ก็เลยเปิดใจเล่าทุกอย่างให้ฟังนะครับว่า ลุงจึงถอดกล้องวงจรปิดออกนะครับที่อยู่ในรถนะครับ
อ่า
และก็ให้ถอดสัญญาณเชื่อมต่อนะครับ กล้องวงจรปิดทั้งหมดที่อยู่ในบ้านออกนะครับ นะครับและลุงก็ได้พูดนะครับว่า ลุงอะสงสัยใครนะครับมันก็ ระบุไทม์ไลน์มาชัดเจนตั้งแต่ไล่มาถึงป๊อปปี้นะครับไล่มาถึงป๊อปปี้นะครับว่าป๊อปปี้เนี่ยเป็นคนที่เอากล้องมาติด นะครับหลังจากนั้นเนี่ย
อ่าแล้วไง
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มันก็ถูกเชื่อมโยงมาที่ที่หมอปลานี่แหละว่า
อ่า
แต่มันไม่ได้เชื่อมโยงหมอปลาโดยตรงมันเชื่อมโยงมาที่พี่น้ำฟ้าก่อนเพราะว่าพี่น้ำฟ้าเนี่ยเป็นคนให้ป๊อปปี้ไปติด
อ่าอ่า
นะครับพูดง่ายๆก็คือโดยรวมเนี่ยนะครับ
อ่า
มามามาที่ครอบครัวของหมอปลาว่า
อ่า
หมอปลาและทีมงานเนี่ยเอามาติด
อ่า
ถ้าเกิดว่าเขาไม่สงสัยหมอปลาเนี่ยนะครับไม่ได้พูดก็คือในวันนั้นเนี่ยมันมีมันมีการพูดชื่อชัดเจนนะครับ
อ่า
นะเป็นชื่อพี่น้ำฟ้านะครับแล้วก็ พูดในทำนองว่าเป็นหมอปลาและทีมงานนะครับดังนั้น
ครับครับครับ
มันจึงมันจะเป็นลักษณะที่ เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นรอยร้าวนะครับ ก็คือมีความเคลือบแคลงสงสัยในหมอปลาพี่น้ำฟ้าและทีมงาน
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน
แต่คุณแต่คุณก็ บอกเขาก่อนใช่ไหม
ผมบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แล้วเขาเชื่อฟังคุณไหม
ลุง พอ
ไม่ผมถามคุณก่อน
ผมผม
คุณคุณบอกเขาใช่ไหม แล้วเขาเชื่อฟังคุณไหม
บอก ไม่เชื่อไง
แล้วคุณเสือกทำไม
ก็ผมหวังดี
ใช่
ผมอยากให้ทุกคนผมอยากให้ทุกคนกลับมารักกัน
อ๋อ ตอนนี้กูทะเลาะกับโนบิแล้ว
คือคือผมรู้แล้วว่าโอกาสที่ที่เรื่องราวเนี่ยมันมันจะไปมากกว่านี้
ถอนตัวก็เนื่องจากว่าคุณแนะนำเขาแล้วและเขาก็ไม่ทำตามที่การแนะนำคน
ก็ผมหวังดี ผมอยากให้พี่กับลุงอ่ะรักกัน ผมอยากให้เขากับลุงอ่ะกลับมารักกันเพราะผมอยู่ตรงกลางนะณสถานภาพตรงนั้นพี่ต้องจำว่าผมยืนอยู่ตรงกลางอยู่
แต่ผมบอกกันนะโนบิไม่ได้เล่าให้ผมฟัง โนบิเล่าวันที่มันเป็นประเด็นตอนที่มันมียูทูบเบอร์ช่องหนึ่งแล้วก็นักข่าวเริ่มออกข่าวก็คือวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
โนบิก็โทรหาผมว่าหมอปลาได้ดูข่าวหรือยังบอกไม่ดูพี่มีอะไรพี่ตุ๊กติ๊กก็โทรมาผมไม่ได้รับแล้วก็ส่งลิงก์มาให้ผมดูว่าตอนเนี้ย ลุงเขาเจอเครื่องดักฟัง ใช่ไหม
ใช่ครับ
โนบิก็บอกผมวันนั้นน่ะ แต่พวกเขาคิดว่าคุณอ่ะบอกผมก่อนถ้าบอกผมก่อนผมก็จะด่าคนที่บอกนั่นแหละ
คือคือจริงๆอ่ะผมแนะนำลุงกับป้าว่าเรื่องนี้มันยังไม่มีการตรวจสอบ
อ่า
ผมผมบอกว่าเครื่องเนี่ยมันสำหรับผมในความเห็นผมเนี่ยมัน
อ่า
มันไม่ใช่เครื่องดักฟัง
อ่า
แต่สำหรับผมอ่ะมันเป็น จี พี เอส
อ่า